สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดจะพาทำแจกันดอกซ่อนกลิ่นของเรานะคะ สวยงามและน่ารักมากเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาติดก้านก่อนโดยใช้ปืนยิงกาวนะคะ ยิงกาวให้ แห้งก่อนเราค่อยทำนะคะ ส่วนจำนวนดอกนั้นให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้กี่ดอกนะ บางทีเป็นแจกันใหญ่ก็อาจจะใช้หลายดอกนะคะ เราก็เอาไปแบบต่อยอดเพิ่มเติมได้ค่ะ ของแม่นิดจะสาธิตให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ลักษณะการทำของแม่นิดก็จะคล้ายๆเดิม ซึ่งแม่นิดจัดหลายแบบแล้วก็ยังไม่สวยค่ะ เพราะแม่นิดก็เพิ่งหัดจัดเหมือนกันนะคะแม่นิดก็จะได้ในรูปแบบคล้ายๆเดิมของแม่นิดต้องขออภัยด้วยถ้าท่านไหนแบบว่าโอ๊ยทำไมเหมือนเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่นิดก็จะเป็นเพิ่มไอเดียนะคะ ในการตกแต่งเข้ามาอีก แล้วก็สาธิตการใช้ดอกซ่อนกลิ่นในการจัดดอกนะคะแม่นิดก็จะยึดลักษณะคล้ายๆกับช่อของดอกซ่อนกลิ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าช่อของดอกซ่อนกลิ่นของเขาก็จะมีดอกเล็กๆๆๆขึ้นตามก้านนะคะแม่นิดก็เลยโอเคเอาลักษณะนี้ อันดับแรกนะคะแม่นิดจะติดก้านไว้ก่อนเนาะรอแห้ง และหลังจากนั้นเราค่อยไปตัดก้านตามความเหมาะสมนะคะ ก็คือบางคนใช้แจกันทรงสูง บางคนใช้แจกันทรง เตี้ยนะคะ ก็อาจจะใช้ก้านความยาวไม่เท่ากัน นี่นะไม่ตัดมา ดอกแรกให้แบบชิดกับขอบแจกันของเราเลยนะคะ ให้ชิดเลยนะคะ ตัดให้ชิดเลย ดอกถัดมาเราก็ตัดให้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ค่อยๆเสียบลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะพาดัดดอกอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าก้านของเราจะสามารถดัดได้นะคะ ก็ปักเรียงลงไปแบบนี้ค่ะ ให้ไล่ระดับความสูงของก้านขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนจำนวนดอกนั้นก็แล้วแต่นะคะว่าท่านไหนชอบหลายดอกก็จัดเรียงกันขึ้นไปเยอะๆเลยนะคะ ก็ได้นะคะ ตามความสูงของก้านของเราที่มีด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ของแม่นี่น่าจะเป็นได้อยู่ที่ 6 ดอกนะคะ เรียงความสูงได้ที่ 6 ดอก ตามความเหมาะสมของแจกัน และก็ตามความยาวของก้านที่เรามีนะคะ หรือท่านไหนที่มีก้านสูงๆกว่านี้ก็อาจจะสามารถที่จะเรียงขึ้นไปได้ 7 ดอก 8 ดอกก็ได้อย่างนี้นะคะ เราจะมีตัวนี้มาเพิ่มนะคะ ใช้ดอกคนละสีกันก็ได้ค่ะ หรือว่าดอกต่างแบบกัน ตัวนี้แม่นิดใช้ดอกแก้วระดานะคะ แก้วระดามาใส่ ก้านของเราดัดได้ค่ะ ดัดเอียงดอกให้สวยงามนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแม่นิดดัดเอียงออกมาให้แบบมองจากทางด้านเดียวให้เห็นดอกชัดๆ เพราะว่าก้านดอกของเราสามารถดัดได้นะคะ ดัดเอียงออกมาเห็นไหมคะ โดดเด่นขึ้นมาเลย แบบนี้ เราก็จะมองเห็นด้านหน้าของดอกได้ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวเราก็จะหาอุปกรณ์มาตกแต่งเพิ่มนะคะ ที่เป็นดอกแซมนะคะ แจกันตัวนี้ไม่ได้ใช้แซมเยอะนะคะ แบบจะโชว์ดอก เน้นโชว์ดอกค่ะ แม่นิดมีตัวนี้นะคะ ก็มาปักลงด้านหลัง จะคล้ายๆกับช่อดอกของ ซ่อนกลิ่นนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ น่ารักมากเลย เดี๋ยวหาของมาแต่งเพิ่มก่อนนะคะ ยังแบบโล่งเกินไปนะคะ ก็จะเป็นดอกเล็กดอกน้อยก็ได้ค่ะ แต่เราจะโชว์ดอกของเรานะคะ เน้นโชว์ดอก แม่นิดมีตัวนี้เล็กๆสีขาวมา เพื่อไม่ให้ตรงขอบแจกันของเราโล่งเกินไปนะคะ ด้านนี้ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ เวลามองจากทางด้านข้างนะคะ จะได้ไม่โล่งเกินไป นี่นะคะ ลักษณะการมองจากทางด้านข้างของเราก็จะไม่โล่งไม่เห็นขอบแจกันเกินไปนะคะ แบบนี้นะ ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังเราก็จะเอาแบบเขียวมาตัดนิดนึงค่ะ เขียวมาตัดนิดนึง ตรงนี้ แค่นี้เองค่ะ เท่ากับเราจะปิดขอบแจกันเหมือนเดิมนะคะ นี่เราไม่ใช้อุปกรณ์เยอะค่ะ สวยมากเลย พอแล้ว นี่คือไอเดียจากแม่นิดนะคะ ต่อยอดเพิ่มเติมได้ค่ะทุกคน ใช้ดอกซ่อนกลิ่นทั้งหมด 5 ดอก แล้วก็แก้วระดา 1 ดอก แค่นั้นเองนะคะ เป็นการต่อยอดดอกไม้จากริบบิ้นของเราหรือว่าเหรียญโปรยทานของเรานั่นเองนะคะ
สามารถขายได้ตั้งแต่ 300 ถึง 350 บาทแล้วแต่ขนาดนะคะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ